ศูนย์ข่าวเฝ้าระวังรายงานพิเศษภาคพื้นที่ชนบทอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นถึงระดับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เต็มเกินพิกัดเอ่อล้นพื้นที่เหนือเขื่อนสร้างผลกระทบน้ำท่วมขังพื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำการการเกษตรรอบขอบอ่างเป็นบริเวณกว้างไปแล้วมากกว่า สิบเก้า หมู่บ้านใน สาม อำเภอของจังหวัดขอนแก่นคืออำเภอภูเวียงอำเภอหนองเรืออำเภอนาคำและยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีก สิบ หมู่บ้านใน สอง อำเภอของจังหวัดหนองบัวลำพูคืออำเภอศรีบุญเรืองอำเภอโนนสังดังภาพที่ปรากฏพระสงฆ์รูปนี้ชื่อพระสุริยันจัตตมโลเข้าจำพรรษาณวัดโนนทันซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่บริเวณริมคลองปากประตูระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ในพื้นที่หมู่บ้านห้วยทรายตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าในช่วงออกพรรษาของเดือน สิบเอ็ด กลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายนของทุกปีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขื่อนอุบลรัตน์จัดทำการอนุมัติขอมติเปิดประตูระบายน้ำเพื่อระบายมวลน้ำที่ไหลเข้าสู่อ่างกักเก็บเนื่องจากเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูปลายฝนต้นหนาวซึ่งจะมีพายุจ่อกระหน่ำผ่านประเทศไทยในหลายพื้นที่ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาผิวน้ำจะอยู่ในระดับต่ำกว่าพื้นศาลาริมน้ำประมาณ หนึ่ง เมตรเมื่อเปิดประตูระบายน้ำจะหนุนขึ้นสูงทุกๆหนึ่งชั่วโมงหกเซนติเมตรเกือบถึงยอดปลายหลังคาศาลาวังมัจฉาแห่งนี้หรือกลางบันไดพญานาคนี้พระสุริยันท่านยังกล่าวต่ออีกว่าเขื่อนอุบลรัตน์ยังมีความต้องการที่จะระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปกติวันละ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่มขึ้นจากเดิมวันละ สาม ล้านลูกบาศก์เมตรไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด จึงจะเปิดประตูระบายน้ำคงที่อยู่ที่ สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือจะมีสถานการณ์ภูมิอากาศและปริมาตรน้ำที่จะไหลเข้าสู่อ่างมากน้อยเพียงใดเพราะปัจจุบันปริมาตรน้ำที่ไหลเข้าสู่อ่างมากกว่าความจุอ่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรของระดับน้ำทะเลปานกลางและท่านยังรู้สึกเป็นห่วงชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ราบต่ำท้ายเขื่อนของภาคอีสานตอนล่างทางจังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์สกลนครร้อยเอ็ดยโสธรจากแม่น้ำชีลงสู่แม่น้ำมูลทางจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีให้ระมัดระวังกระแสมวลน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้มีผลกระทบต่อบ้านเรือนที่อยู่อาศัยพื้นที่ทำกินหรือเกษตรกรรวมถึงทางสัญจรด้วย